สวัสดีครับพี่ลอตติ้งวันนี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ลอตติ้งมาให้เป็นวิตามินวิตามินผิวเนาะ
วิตามินผิวเพื่อที่ fresh ตัวเองให้ตัวเองแบบสดชื่นเพราะไม่ได้พักพักผ่อนน้อยช่วงนี้งานเยอะ
ดูแลศิลปินเนาะต่างๆ
ใช่ ถูกต้อง
นอนน้อยแล้วก็แบบว่าต้องติดตามศิลปินไปทุกที่เลย
นอนน้อย
เพราะว่าตอนเนี้ย่
ใช
งานปังมากสำหรับไหทองคำค่ายไหทองคำคือแบบ
ถูกต้องค่ะ ปังสุดๆเลยตอนนี้ number one number one ตอนนี้ใช่ไม่ได้อวยค่ายนะบอกเลยว่า
ที่หนึ่ง มากตอนเนี้ย number one จริง
number one จริงๆ
ๆก็เห็นเห็นอยู่
ถูกต้อง
ใช่ทุกวันนี้ก็แบบมีข่าวทุกแขนง
ทุกแขนง
มีข่าวแบบทุก
เดี๋ยวบราซิลเดี๋ยวนู่นนี่นั่นโอ้ย
<laughs> เดี๋ยวฟิลิปปินส์บ้าง
ฟิลิปปินส์เออเยอะแยะไปหมด
<laughs> เดี๋ยว
นี่ก็เลยแบบมาแบบงงๆหมดเลยอะไรแบบนั้นนะคะใช
งงมาเลย วันนี้ก็มาพาคุณหมิวเก๋ไก่ไหทองคำก็มาด้วย
่ ใช่ป่ะน้องน้องเก๋ไก่ไหทองคำมาให้วิตามินผิวด้วยเหมือนกันถูกต้องใช่
พ่วงมาด้วยกันเลยสองคนเลยวันนี้ แล้วก็เป็นวิตามินผิวนะครับ มีดีท็อกลำไส้นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับซื้อ
โอ้
สามแถมหนึ่ง
เลิศ
จ่ายในราคาไม่ถึง สามพัน เท่านั้นนะครับ
คุ้มมากทุกคนได้สี่ครั้งเลยเนาะได้สู่สามแถมหนึ่ง
ได้สี่ครั้งเลยใช่
ไม่ถึงสามพัน
ไม่ถึง สามพัน
งงมากถูกมาก
มีทอนแบงค์เทาสามใบสามใบมีทอน
ต้อง โอ้ต้องจับจองแล้วล่ะทุกคนทักมาในเพจได้เลยจริงๆ
ทักมาในเพจได้เลยใช่
ใครพักผ่อนน้อยใครนอนน้อย คือแบบเราทำงานหนัก
ร่างกายไม่สดชื่น
ทำไมเนี่ยฉีดตัวนี้เลยให้ให้วิตามินผิวเลยรับรองว่า
สดชื่นแน่นอน ใช่
สดชื่นแน่นอนแล้วก็ fresh แน่นอนค่ะ
fresh แน่ เพราะว่าแบบทำงานมันหนักแค่ไหนก็มาให้วิตามินซีได้นะครับ
ใช
เป็น่วิตามินผิว เป็นวิตามินร่างกายดีกว่า
ถูกต้อง
พูดว่าวิตามินร่างกายน่าจะดีสุด เพราะว่าตอนนี้เป็นมัลติวิตามินนะครับ ใช่
เข้มข้นมากเลยใช่ไหม
เข้มข้นมากเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยจัดเต็ม
เลิศ
เพราะว่ามีวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน B ต่างๆควบคู่ไปทั้งหมดเลย
เออควบคู่ไปทั้งหมดครบเลย
ใช่ครับ
มากันได้นะคะที่ Luxor Clinic นะทุกคนอยู่ตรงประชาชื่นเนาะ
ประชาชื่นเตาปูน
ใช
ลง่จาก เอ็ม อาร์ ที เตาปูนทางออกหนึ่งเท่านั้น แล้วก็เดินมาไม่ถึง สี่ร้อย เมตรครับทุกคน มาได้เลย
บอกเลยว่าไม่ไม่เจ็บเลยไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
มาง่ายๆ ไม่เจ็บ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
เลิศ
เลิศ โอเค เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ คุณลอตติ้งขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาให้ลักซอดูแลนะครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากเลยครับ
บ๊ายบายค่ะ